สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงสุภานันท์ประเสริฐโยธิน แผลเป็นที่นูนโตแล้วก็ขยายใหญ่เกินขอบเขตของแผลเดิมไปมาก เกิดจากการที่แผลเป็นมีการสร้างคอลลาเจนมากกว่าปกติ ปัจจัยที่ทำให้มีแผลเป็นคีลอยด์คือ 1. อายุพบมากในคนหนุ่มสาวมากกว่าเด็กและคนแก่ 2. ตำแหน่งพบบ่อยที่บริเวณใบหู หัวไหล่หรือว่ากึ่งกลางหน้าอก 3. เชื้อชาติ พบมากในคนผิวสีเข้มมากกว่าผิวสีขาว และอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมค่ะ ลักษณะเป็นก้อนเนื้อนูน แข็งหรือหยุ่น สีแดง สีชมพู หรือว่ามีผิวมัน อาจมีอาการคันหรือปวดที่บริเวณแผลเป็น ขนาดของก้อนมักจะขยายใหญ่ หรือไม่เปลี่ยนแปลงก็ได้ แต่โดยทั่วไปมักจะไม่หายเอง กรณีที่พบอาการผิดปกติ เช่นแผลเป็นนูน แดง มีการขยายใหญ่ขึ้น มีอาการอักเสบ หรือว่าเจ็บแล้วก็คันที่บริเวณแผลเป็น แนะนำให้พบแพทย์ที่ศูนย์โรคผิวหนังและศัลยกรรมตกแต่ง SiPH เพื่อรับการรักษาที่เหมาะสมต่อไปค่ะ